สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีเป็นทางการครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ น่าจะเห็นหมดนะฮะหัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องของ การจัดเรื่องของ balance นะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายน้ำหนักนะครับ ผมบอกว่าถ้าถ่ายน้ำหนักตัวถูกมันจะทำให้เพิ่มระยะ มันจะเพิ่มได้อย่างไรมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่มากมายเท่ากับเรื่องของ การทำเบสิกตัวอื่นๆนะครับแต่ มันก็จะไม่ขัดขวางของการที่เราส่งแรงไปทั้งหมด ในช่วงของคนที่มีปัญหาเรื่องของการถ่ายน้ำหนักตัวรวมทั้ง การแช้งนะถ้าฟังวันนี้จะเข้าใจ น้ำหนักตัวมันมีอยู่นะครับสี่ทิศทางนะครับ ทิศทางแรกก็คือน้ำหนักไปข้างหลังนะ ทิศทางของน้ำหนักไปข้างหน้าแล้วก็น้ำหนักนะครับไปทางขวาและน้ำหนักไปทางซ้ายนะมีอยู่สี่ทิศทางด้วยกัน ที่ อันไหนจะทำให้ดีในจังหวะไหนนะ ก่อนอื่นผมอยากจะให้ให้คำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่ามันเหมือนกับเรา จะทุ่มจะขว้างนะครับจะชกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคือชกเนี่ยมันมันไม่ต้องเงื้อมากเพราะถ้าเงื้อมากปั๊บเนี่ยเขาก็ ชกเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสว่าคู่ต่อสู้ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วเราชกเนี่ยนะครับระหว่างยืนอยู่เฉยๆชกกับนะถอยหลังมานิดนึงนะครับนะบวกกับ ชกอย่างนี้ด้วยนะมันก็จะมีมีแรงของการโหมตัวเข้าไปด้วยนะ เรื่องของ น้ำหนักตัวไปข้างหน้าไปข้างหลังนะอันนี้จะมีผลสำหรับคนที่ ที่ตีแช้งเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาไขนะปัญหาคือเอ่อ เรื่องของการใช้ข้อมือเรื่องการใช้แขนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแหละนะเรื่องที่สองที่รองลงมาก็คือเรื่องของเทคนิคของการดีเลย์นะครับคอกอันนี้ก็ก็เป็นความสำคัญที่ตามมานะครับบวกสองอย่างนั่นก็โอ้โหแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ไอ้วันนี้ที่ผมพูดเรื่องถ่ายน้ำหนักตัวเนี่ยมันแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองของความสำคัญของระยะ แต่ถ้าเกิดว่ารวมๆทุกๆอย่างเข้ามามันก็จะดีขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาดูครับว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือยังไง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการแช้งนะครับมันมีวิธีการที่จะฝึกอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเอา ล้อรถยนต์นะฮะเอามาเกี่ยวข้อง นะก็เดี๋ยวจะให้เป็นแบบฝึกจริงๆแล้ว ถ้าผมฝึกเองนะณช่วงช่วงเช้าๆเนี่ยผมใช้ขอบฟุตบาทนะของริมถนนของหมู่บ้านเนี่ยนะครับของของหน้าบ้านเนี่ยเป็นขอบฟุตบาท แต่อันนี้นะครับไม่อยากไปถ่ายกลางแจ้งนะครับกำลังร้อนเลยก็เลยดีไซน์ครับว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เราจะมาใช้ได้นะฮะขอให้มันมีความสูงหน่อย ก็คือได้ล้อรถเนี่ยนะครับลองมาดูนะครับมาดูกันก่อนเลยเรื่องของล้อรถ รอรถตู้ผมนะครับ ส่วนที่ ความสูงนะครับที่ควรสูงมาจากพื้นหน่อยนะครับไม่รู้ศีรษะผมจะ เลยหรือเปล่านะครับแต่ก็อยากให้ให้เห็นว่านะครับความสำคัญก็คือสูงความสูงที่เท้าห่างจากพื้นนั่นเองทำไมถึงต้องยืนให้มันมีความสูงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่กับพื้นเนี่ยนะสมมติเราจะหวด driver สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็คือ นะกลัว driver ถูกพื้นนะหรือต้องจับให้โช้คนะฮะโช้คก็มันก็มีความรู้สึกผิดปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ยืนนะบนที่สูง คืออาจจะไม่ต้องสูงขนาดนี้นะครับแล้ว ก็สวิงไปเนี่ย ไม่โดนนะครับ นอกจากสิ่งที่จะจัดการเรื่องของน้ำหนักตัวให้ไปข้างหน้าไปข้างหลังแล้วมันยังได้ฝึก balance ด้วยนะอันนี้เนี่ยคือฝึกได้อย่างดีเลยเนื่องจากว่ามันไม่เสมอ แต่ถ้าไปยืนที่ขอบฟุตบาทเนี่ยมันเสมอนะเพราะฉะนั้น ถ้าไปยืนขอบฟุตบาทมันจะแน่นอนมันง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นลักษณะที่บนเนี้ยนะมันก็จะยากต้องต้องมีการทรงตัวให้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปตาม ฟิตเนสที่มันมีที่ฝึกนะเขาก็จะมีเป็น เป็นฟองน้ำนะแข็งแข็งนิดนึงแล้วก็ให้คนขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นให้ฝึกแต่นี่คือมันได้ฝึกเรื่องของ นะของการที่ นะถ่ายน้ำหนักคือไม่ให้มันมากเกินไปมากก็จะล้ม และที่ผมบอกเกี่ยวกับ shank ก็คือถ้าใครที่นะลงแล้วมัน outside in นะน้ำหนักตัวถ่ายเนี่ยเป็นไงครับ น้ำหนักตัวมันก็จะมาข้างหน้านะแล้วมันก็จะตก เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการ จัดวางน้ำหนักให้ถูกว่าก้นไปข้างหลังนะครับน้ำหนักตัวนะ balance ให้อยู่ตกตรงกลางพอดีไม่ไปทางปลายเท้าและตลอดของการสวิงนะก็ต้องจัดการกับน้ำหนักให้ดีเห็นไหมจัดการให้ดี ซึ่งเผอิญว่ามัน นะ มันไม่เรียบมันก็ แล้วผมก็กังวลกับการที่จะไปโดนที่นู่นด้วย นะ ก็จะทรงตัวให้อยู่ได้นะ เราก็จะตีได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลอยู่กับเรื่องของมันจะโดนพื้นหรือเปล่านะและที่สำคัญก็คือนะจัดการกับตัวเองว่า ให้น้ำหนักมันอยู่ตรงกลางเท้าหรือใช้กับไปที่ส้นนิดหน่อยไม่ให้ นะเนี่ยน้ำหนักมาข้างหน้าถ้าน้ำหนักมาข้างหน้ามันก็ตกพอดี เพราะฉะนั้นจะฝึกด้วยเหล็กนะหรือจะฝึกด้วยนะ สิ่งที่มันเป็น คู่มือไว้สำหรับที่เราจะใช้นะที่ไหนก็ได้เนี่ยนะครับติดรถไปนะเช้าเช้าขึ้นมานะ ยืนสวิง นะให้ไม่ให้น้ำหนัก นะมันมาข้างหน้านะจัดการ แต่ถ้ามันมาข้างหน้าก็แสดงว่าน้ำหนักตัวเรามี มีโอกาสที่มาข้างหน้าเล็กน้อยนะ นี่คือ นี่คือสิ่งที่ที่จะเอามาช่วยนะครับ ผมวันนี้อยู่นอกบ้านนะครับ ไม่ ไม่ทราบเสียงโอเคป่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนว่าท่านคอมเมนต์มาว่าเอ้ยไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่านะถ้าเสียงโอเคก็โอเค นะครับ ไม่มีใครบอกเนาะ เสียงโอเคนะครับ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นแสดงว่า เรื่องของเสียงโอเค เพราะเช็ค บางทีเช็คแล้วมันก็สาย ขยับหลุดนะครับ ทีนี้มามาเรื่องของ เมื่อ <coughs> กี้คือเรื่องของ balance นะครับที่นะฝึกเรื่องของข้างหน้าข้างหลังข้างๆซ้ายขวานะเมื่อกี้คือเน้นข้างหน้าขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา คุณโปร เอ็ม เค บอกว่าผมใช้ก้านยี่ห้อเดียวนะฮะกันเลยก็ Airless เนี่ยครับที่ผม บอกว่า หัวผมในหัว Axis นะ ไม้หน้าเด้งหน่อยเอาไว้ช่วยทำให้มันได้ระยะนะราคาแค่ แปดพัน กว่าแล้วเป็นเป็นหัวชุดที่ขายทั้งเซตเลยเนี่ยนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับก็มีผู้สนใจแล้วนะ <coughs> นี่มาดูเรื่องของน้ำหนักในการขยับไปขวาไปซ้ายนะครับ คือถ้าเรา backswing นะให้ก็ให้นึกถึงว่าสมมุติเราจะนะจะถ่ายน้ำหนักไปทางนี้เหมือนเราจะต่อยหรือเราจะจะขว้างจะทุ่มด้วยอะไรทั้งหลายเราก็ต้องมีน้ำหนักตัวมานิดนึงแล้วก็ ส่งน้ำหนักตัวไปข้างหน้าพร้อมทั้งแรงส่งตัวก็ถ่ายไปด้วย เช่นเดียวกันกับกอล์ฟนี่แหละครับ ถ้าเรา backswing แล้วเราจัดน้ำหนักตัวให้มาอยู่ที่นะข้างเท้าขวา ไม่ไม่ต้องมากนะไม่ต้องถึงขนาดที่โอ้โหมาขนาดนี้นี่เซเลยนะครับ อยู่นิดนึงนะแล้วเวลาจังหวะกลับนะก็คือถ่ายน้ำหนักมาอยู่ที่ขาซ้ายนะขาซ้าย ขาซ้ายทั้งหมดเลยนะแล้วถึงตีปั้งจังหวะที่ตีนี่คือน้ำหนักมาอยู่ที่ขาซ้าย นะแล้วก็ส่ง follow ไป มันมีอันนึงที่เขา สอนไว้ ในเรื่องของสวิงแบบสไตล์ stack and tilt นะ stack and tilt นะเขาจะสอน มันจะตรงข้ามกับ สิ่งที่กำลังพูดถึงนะครับซึ่ง Butch Harmon ก็ดีอะไรก็ดีก็ไม่เห็นด้วยกับสไตล์ของ stack and tilt แต่ข้อดีของ stack and tilt ที่เขาบอกว่า เขาแนะนำอย่างนี้มันก็จะดีสำหรับคนที่ ผู้สูงอายุ ที่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะถ่ายน้ำหนักแล้วอะถ่ายน้ำหนักแล้วกลัวจะล้มนะครับ เขาก็เลยบอกเวลาขึ้น backswing ปั๊บเนี่ยคือให้ปักหลักอยู่ที่ซ้ายเลยนะครับ ขึ้นปั๊บเนี่ยน้ำหนักตัวปั๊บอยู่ที่ซ้ายเลยแล้วก็ แล้วก็อัดลงไปซึ่งเขาบอกมันจะทำให้ตีให้แม่นลูกได้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่แม่นแล้วมัวแต่ไปถ่ายปั๊บแล้วก็จะกลายเป็นหวดก่อนนิดนึง ก็กลายเป็นหวดข้างหลังนะหลังลูก เขาบอกให้ใช้สไตล์ของ stack and tilt นะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ของผมนี่คือ เด็กหนุ่มนะไม่ต้อง stack and tilt นะเราเรามีเทคนิคของการฝึกจนกระทั่งมีความแม่นลูก เพราะนั้นเมื่อ back swing ปั๊บนี่คือน้ำหนักตัวนะครับมาอยู่นะครับข้างเท้าด้านในของเท้าขวา และเวลา downswing นะครับนะน้ำหนักตัวเนี่ยที่ลำดับของสวิงที่ผมพูดถึงเมื่อ สองสามวันก่อนก็คือน้ำหนักตัวนะ ส่งไปที่ฝ่าเท้าเพื่อที่จะให้เกิดแรงนะครับปฏิกิริยาดันที่พื้น หรือเรียกว่า ground force เนี่ยนะครับดันนะเข่านะสะโพกเปิดเข่าเหยียดนะน้ำหนักตัวมาอยู่ที่ขาซ้ายนะ เพราะฉะนั้นมันเวลาที่ ดูพวกโปรคันตีถ้าเป็นตีหัวไม้นะมันน้ำหนักตัวจะเป็นลักษณะนิดนึงหรือถ้าเข้าเครื่องนะที่มันบอกได้ในเรื่องของ balance plate ที่เดี๋ยวนี้ก็มีสถาบันเยอะแยะนะครับลงทุนซื้อมานะครับตัวหนึ่งก็เป็นแสนนะผม ผมไม่ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าก็เอาหลักการง่ายๆแต่เพียงแต่ถ้าตัวนั้นมันมีมันก็จะเห็นนะว่ากราฟน้ำหนักมันไปทางไหน weight น้ำหนักมาทางเท้าขวาเท่าไหร่เท้าซ้ายกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันจะขึ้นให้เห็นนะเพราะฉะนั้นบางคนที่ขึ้นแล้วถ่ายน้ำหนักน้อยนะครับ weight มันก็จะ น้ำหนักตัวมันก็มาทางขวาน้อยซึ่งเขาบอกว่ามันควรจะต้องมาให้มากกว่านะครับนั้นก็จะมีการปรับกันไป นะแต่นี่แน่นอนอยู่แล้วครับในขณะที่เรายืนจดอยู่เนี่ยถ้ามี balance plate นะมันก็ น้ำหนักตัวก็ถ้าตีเหล็กก็เท่าๆกันนะ weight ทั้งสองข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าตีหัวไม้นะ weight ก็มาทางนี้มากหน่อยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าถึงแปดสิบนะอยู่ทางซ้ายน้อยหน่อยนะ แต่เอาตีเหล็กก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรา back swing นะครับเมื่อเรา back swing แล้วเรา take away ไปเนี่ยนะเราก็จะมีนะช่วงนี้นะครับถ้าดูที่ถ้าเป็นพวกเครื่องที่เขาบอกนะน้ำหนักตัวมันก็จะมาทางขวาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและพอมาจังหวะ top swing เนี่ยโอ้มันมาอยู่แบบประมาณแปดสิบกว่าถึงเก้าสิบเลย และหลังจากนั้นที่เวลา downswing ลงไปนะก็จะมีการของการนะครับเคลื่อนย้ายน้ำหนักนะจากขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายและเวลาเข้า Impact เนี่ยนะครับ ตัวเลขของน้ำหนักตัวทางเท้าซ้ายเนี่ยมันก็ควรจะต้องไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะหรือ พอไปจังหวะเข้า Impact ปั๊บเนี่ยคือแทบจะไปยืนแตะที่นี่หมดอันนี้เหลือนิดหน่อยเองนะสามารถที่ยืนได้เท้าเดียวได้นะ นั่นคือรายละเอียดของมันนะครับน้ำหนักมาขวานะครับถ่ายไปซ้ายเข้า Impact นะขวาและปุ้งนะ ลองดูกันนะครับ คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการถ่ายน้ำหนักเนี่ยอย่าไปให้เยอะมาก เยอะมากปั๊บมันจะกลายเป็นการโยกการโยทันทีเลยมันไม่ได้การถ่าย นะคือถ้าใครเคยอ่านตำราของฝรั่งที่มีพูดไว้ว่าให้นึกเหมือนเราอยู่ในถัง น้ำมันถังสองร้อยลิตรเนี่ยก็คือตัวเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่พอดีเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ backswing เนี่ยมันก็เหมือนกับลำตัวเนี่ยน้ำหนักเอียงมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาสะโพกเข้าไปแตะที่ฝาถังนะเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะก็ไม่ใช่ว่าถ่ายอย่างนี้นะครับมันแค่เพียงแต่ว่าหมุนแล้วเวลาขากลับมานะครับก็อยู่เนี่ยโดยที่ไม่ไม่ใช่ถ่ายจนกระทั่งล้นไปชนถังนะครับมันก็แค่บุ้มนะ ยังอยู่ในถังแค่นั้นแหละนะแค่น้ำหนักที่น้ำหนักตัวมีเวลาถ่ายเนี่ยให้คิดว่าอยู่ในถังสองร้อยลิตรไม่ได้กว้างมากนะครับ มันถ้าถ้าท่านได้ได้ฝึกแล้วนะเวลามาตีจริงนะครับก็ใช้ความรู้สึกของ การถ่ายเนี่ยเล็กน้อยนะ นะครับ น้ำหนักตัวนะครับมานะฮะอยู่เท้าซ้ายหมด ครับถ้า ทุกอย่างได้สมบูรณ์นะฮะเท่า Impact ได้ดี ลูกก็จะวิ่งไปนะตรง Target ที่เรา set up ไว้ นะค่อนข้างดี น้ำหนักตัวไม่ไปขวาซ้าย มากนะครับไม่ไปข้างหน้าไปข้างหลังมากให้เซตอยู่ให้เข้าที่ นะแค่ถ่ายเล็กน้อย นะหรือ จะตี driver ถ้า driver เนี่ยก็คือ ลักษณะของการถ่ายมันจะผิดปกติจากเหล็กหน่อยนะ นะคือเซตตัวเนี่ย คือแทนที่จะเป็นปกติเหมือนเหล็กนะ เซตมาทางขวานะ คือถ้ามันมีตัวเลขเนี่ยมันก็จะประมาณบอกว่านะแถว เจ็ดสิบนะเหลือสามสิบ นะไม่ถึงขนาดโหมาเยอะมากนะครับ แค่เอียง นะครับ แนวลำตัวให้เอียงแค่นั้น น้ำหนักจากส่วนบนทั้งหมดเนี่ยนะครับจากที่เราเวทห้าสิบ ห้าสิบพอเราเอียงข้างบนไปนิดหนึ่งนะครับมันก็จะไป อยู่ประมาณเจ็ดสิบ สามสิบหรือแปด เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าประมาณนั้นนะครับ นะไม่เรื่องนั้นไม่ค่อยต้องซีเรียสมากนะครับ ผมกังวล ขอถอยมาหน่อย โอเค หวดไปได้เลยครับ กระโจมซ้อมเน็ตซ้อมตัวนี้กับแข็งแรงทนทาน นะก็ตีกันเป็นพันครั้งนะถึงจะขาดนะฮะไม่ต้องกลัวเลย นะมั่นใจเนี่ยนะครับหวดไปได้ลูกตรงๆมันไม่มีไปเป๋ไปไหนนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะล้าละลังตีไม่เต็มลูกอาจจะมีปริ้นแต่ปริ้นเนี่ยรัศมีมันก็ผิดพลาดกับทางนี้ก็ไม่ไปโดนบ้านนะครับตาข่ายถ้าไปโดนก็มีความทนทาน แต่ถ้าเข้าตรงนี้นะครับผ้าใบนี้ มีความเหนียวที่ช่วยได้นะ ครับ ก็เสียงสะท้านหน่อยนะในช่วงของ เอ่อ ใครที่ เช้าเช้าคนยังไม่ตื่นมาลุกขึ้นซ้อมเช้าเช้านี่เดี๋ยวว่า ชาวบ้านเขาก็ปลุก ปลุกชาวบ้านเขาก็หมั่นไส้เอาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็นะได้เวลาพอสมควร
ตอน set up ปลายเท้าต้องเปิดด้วยป่ะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยทีมงานผมมาบอก ตอน set up ปลายเท้าต้องเปิดด้วยไหมนะครับความว่าเปิดเนี่ยเอาคืองี้ฮะจริงๆแล้วทั้งเหล็กทั้ง ทั้งหัวไม้ มันมีเหตุผลอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเปิดเพราะว่าต้องเซตแต่อยากให้เข้าใจเหตุผลนี้ว่าถ้าเรายืนตามปกตินะ นะ ถ้าเราเกิดมีการ นะหมุน ตอน backswing และถ่ายน้ำหนักเนี่ยเกตไหมครับว่าถ้าถ่ายเงี้ยนะเท้าซ้ายเนี่ยมัน มันจะล็อกมันจะตึงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เปิดปลายเท้าไว้หน่อย นะเปิดจากตรงๆนะเปิดปลายเท้าไว้หน่อยนะเวลาเราหมุนกลับเนี่ยมันจะง่าย ซึ่งตรงข้ามกับเท้าขวาถ้าไปเปิดปลายเท้าเหมือนกับเท้าซ้ายนะเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักมาเห็นไหมปลายเท้ามันไปอยู่ ห่างมันทำให้เรามายากแต่ถ้าปลายเท้าไว้ตรงๆนะครับเวลาตีเสร็จมันมาง่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ตรง นะมันตึงนะมันไปยากก็เลยเปิดไว้หน่อยเพื่อให้ เวลาหมุนแค่นั้นเองด้วยเหตุผล ไม่ไม่ใช่ว่ามีการเกี่ยวอะไรทั้งหลายที่ที่จะทำให้ ว่าจะต้องทำมันแต่เหตุผลที่ว่าต้องทำมันคือเพื่อให้เราสะดวกต่อการหมุน มีคำถามไหมครับ
มีอาจารย์ต้อมธรรมศาสตร์เพิ่งถามเรื่องยืนไม่อยู่เลยบอกวันนี้โปรเชาทำเพื่ออาจารย์ต้อมนะ
โอ้ <laughs> นะครับอาจารย์ต้อมธรรมศาสตร์ดูอยู่ใช่ไหมฮะถ้าถามมาบอกว่าตีแล้วยืนไม่อยู่ต้องย้อนกลับไปดูเลยนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องของ balance ตั้งแต่แรกนะให้ฝึกเลยครับฝึกที่ บนฟุตบาทหน้าบ้านตอนเช้าๆเลยนะครับไปยืนริมๆอ่ะผมทวนให้ปด อาจารย์ต้อมเพิ่งเข้ามาเหรอ
เข้ามาสักพักแล้ว
อ่าอ่างั้นทวนหน่อยนะครับหลายคนเพิ่งเพิ่งเข้ามา อันนี้ผมผมจำเป็นนะครับไม่ได้ไปยืนฟุตบาท ก็เลย เอาล้อรถมาซึ่งมันอาจจะสูงไปนิดนึงอ่ะทวนนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ไม่อยากให้ท่านค้างคาใจเนี่ย ยืนให้ปลายเท้าล้ำหน่อยๆนะครับ นะไม้ไม่ต้องถูกพื้นไม่ต้องกลัวถูกพื้นเลยเนี่ยนะถ้ายืนสวิงให้ทรงตัวให้อยู่ นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านน้ำหนักตัวไม่ดี นะไม่อยู่ ล้มเพราะฉะนั้น ต้องหาอะไรนะครับที่เอาฝึกยืนนะถ้าในถ้ามีห้องเวทอย่างที่ธรรมศาสตร์มีห้องเวทก็ก็ต้องหาพวกเอ่อเขาเรียกฟองน้ำอะนะให้ยืนนะครับ สามารถที่จะฝึกก็ให้ balance ให้นั้นอยู่ไม่ตกลงไป ก็ทำได้นะครับ มีคำถามไหมครับ โอ้ขอบคุณมากครับผู้ช่วยนะ ที่รักของผม เอามาแชร์นะฮะไม่งั้นผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปตอบพรุ่งนี้ นะก็คงมีความรู้สึกที่ที่ดีกว่านะในบ้านในตีจริง จริงผมก็อยากทำแต่ครั้งแรกนะครับแต่ คอยเต็นท์เขาสั่งมานะมันเพิ่งมาแล้วก็สั่งมาเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบอันในตอนนี้หมดเกลี้ยงอีกแล้ว นะเมืองจีนก็อาจจะผลิตไม่ทันนะครับเมืองไทยมีตัวแทนขายหลายที่ก็สั่งสั่งสั่งกันนะครับนะสบายมากนะครับราคามันเพียงแค่ นะครับเอ่อ เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย น่าจะ สองพันเก้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าครับอันนี้ผมก็จะ นี่เดี๋ยวตอนเสร็จนะผมก็จะ move ไปทางขวาหน่อยนะแล้วก็เลื่อนพรมไปเอาผ้าเอาผ้าใบคลุมไว้เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเกาะที่พรม แล้วผมก็จะเอารถนะครับหนึ่งคันเสียบฟุบหัวเข้าไป ก็เนี่ยได้ไม่ไม่ต้องขยับขยายบ่อยอีกคันอีกช่องหนึ่งก็อีกรถอีกคันหนึ่งนะครับ เช้าขึ้นมาก็ นะครับได้ทั้งไซคีตีได้ทั้งคุณพ่ออาจารย์จ๋ามาตีโอ้โหคุ้มค่าครับ ได้ซื้อพรมกับซื้อตัวนี้มาเพราะฉะนั้น ก็ยังอีกสิบกว่าวันนะนะปุ๊บเนี่ยผมพร้อมแล้วทีนี้นะเมื่อก่อนหน้านั้นยังตีลูกโฟมตีไม่ได้เต็มวงนะครับกลัวโดนพัดลมพัดลมแต่ตอนนี้โอเคแล้วได้หวดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีคำถาม
ตีไม่แม่นลูก
ตีไม่แม่นลูก
คุณคุณวิบูลย์
คุณวิบูลย์คุณวิบูลย์ตีไม่แม่นลูกโอ้โห
อยู่ง่ายๆอย่างนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับนะขอเป็นพรุ่งนี้เพราะพูดเรื่องยาวมีดิวแล้วผมจะมียกตัวอย่างให้ดูว่าทำไงถึงจะให้แม่นลูกคือคำว่าแม่นลูกเนี่ยมันจะต้องไปบวกกับเรื่องของการมีสมาธินะสมาธิที่ผมพูดไว้เนี่ยสี่ทางเนี่ยสี่ด้านเนี่ย เอาด้านที่ว่าอยู่ภายนอกใกล้ๆลำตัวก็คือเนี่ยอยู่ที่หัวไม้เข้าปะทะบอลเพราะฉะนั้นท่านต้องมีสมาธิตีที่ลูกอย่างเดียวถ้าไปคิดอย่างอื่นไปคิดว่าวงสวิงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้โปรเชาบอกให้ทำอย่างนั้นอันนั้นคือเรียกว่าไปอยู่หลายๆที่หลายๆทางมันก็เลยทำให้ในขณะ Impact ลูกไม่มีโฟกัสพอพอไม่มีโฟกัสพอปุ๊บมันก็หลังลูกมันก็หัวลูกนะเวลาไปตีจริงมันก็เลยแบบขุดพื้นหัวลูกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้น ท่านต้องสร้างวงสวิงของท่านให้มันนิ่งให้มันแน่นอน เพื่อสองไม่ถึงสองวินาทีตั้งแต่จดแล้วตีเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรเลยมันต้องควรคิดอยู่กับไอ้นี่อย่างเดียวเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พูดเป็นพิเศษครับเรื่องของการฝึกตีให้แม่นลูกทำอย่างไรนะตอนนี้ตีได้เต็มที่ฝึกได้เต็มที่ละ โอเคถ้าสงสัยเรื่องพวกนี้นะถามกันมาไว้เลยนะพรุ่งนี้จะพูดเรื่องของการฝึกตีให้แม่นลูกนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ